นี่คือพฤติกรรมต่างๆที่คุณมิอุระทำผ่านตัวดิฉัน เพื่อต้องการให้คนอื่นๆรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองตาฝาดที่เห็นภาพทับซ้อนใบหน้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังมีอีกสองพฤติกรรม ก็คือการสวมหมวก และก็การจับคางตัวเองนะคะ ไปดูกันค่ะ ศีลห้าและการรักษาศีลห้านะคะ วันนี้ได้ทำโพลขึ้นมาเพื่อให้เพื่อน มีความคิดว่า หากว่าเราสามารถไปในสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์นั้น และก็ได้ลองสัมผัสสิ่งของในวันที่เกิดเหตุ สิ่งของที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้นะคะ จะสามารถทำให้เราเห็นภาพเหตุการณ์ในวันนั้นได้หรือเปล่า เราอยากจะพิสูจน์เรื่องนี้จริงๆเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่เรื่องของคุณมิอุระนะคะ แต่ก็ยังมีเรื่องของคุณแตงโมด้วย เรื่องราวของคุณแตงโมเองก็เช่นกันนะคะ เราเองก็ยังอยากจะพิสูจน์ อยากจะลองไปในสถานที่นั้นดู แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะ ที่คุณแตงโมเขาตกลงไป นั่นแหละค่ะ เราเองก็อยากจะลองไปในสถานที่นั้นดู แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่น ก็คงยังไม่มีโอกาสจะไปได้ ถ้าเรื่องนี้ยังไม่คลี่คลายนะคะ แต่ถ้าได้มีโอกาสไปก็อยากจะลองพิสูจน์ดูนะคะ ลองตั้งจิตขอดู จะสามารถเห็นภาพเหตุการณ์ในวันนั้นได้หรือเปล่า แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะคะ เพราะเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนั้นท่านจะเปิดทางให้เราเห็นหรือเปล่า อีกอย่างเราก็เชื่อว่าสถานที่นั้นก็มีคนที่เสียชีวิตไม่น้อยเลย จริงไหมคะ อาจจะมีคนที่เสียชีวิตคล้ายกับคุณแตงโมเนี่ยก็ไม่รู้จะกี่ร้อยกี่พันคนเนาะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าเราสามารถการที่เราจะสามารถจะมองเห็นสิ่งภาพในอดีตหรือเหตุการณ์ในอดีตในครั้งนั้นได้ เราก็ต้องขอเบิกทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่เขาอยู่มาก่อนตรงนี้ให้ได้ ถ้าเขาไม่เปิดทางให้เราก็คงไม่เห็นนะคะ มีแค่สองดวงจิตนะคะ ตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องมีติดวิบากกรรมเรื่องการเสียชีวิตและเรา